จะเล่าเรื่องอันหนึ่งให้ฟังมันสว่างแล้วนี่ที่ว่ามันรู้เองได้อย่างไรสมัยอาตมากระทาอยู่อย่างเข้มข้นเขี่ยกรรมอยู่คนเดียวจนหมดปัญญาว่ามันเป็นไปไม่ได้สุดวิสัยคนอย่างเราจะไปมีสมาธิมันเป็นไปไม่ได้เลยตายอีกจักแสนศาสตร์เนาะอ้อกูนี่จักเสือหุจักควมพันบาทนี่เมัดปัญญาแล้วก็เห็ดเห็ดซื่อนี่ซ้ำตายเหตุอย่างนี้ม,นม,นนมันเกิดมางโง่มันเกิดมาปึก โงเลยหล่บว่าเป็นยังน้ำินดอกประสันโสงโงก็โง่ถ้าไว้บาทเนี่ยประสันเทศไปซ้ำตายเนี่ยเหตุปยาปเาวันหนึ่งเครียดให้เจ้าของมันจะโง่ตายหลายสงบกับโบสงบมิแตคิดเดินสว่างมาล,ล,ลงมือเดินเดินไปจนหอดคำผลเดินไปเดินมาถ้าเดินตรงๆนี่คงจะไกลกว่าไปสะกดเพราะว่ามันไม่ได้หยุดเลยทั้งวัน ข้าวเขาเอามาให้บอกกินหัวมันมันซัวไหลมันปึกไหลาขามันเดินขานีปวดร้าวมาหมดเลยมันเป็นเดินสื่อๆได้หนะเดินคิดมันก็ไม่สงบอยู่นั้นเนี่ยแต่เราก็เดินจงกลบพอมันมืดมองไม่เห็นทางเดินฝนก็เริ่มตกกลัวงูงเหี้ยวเขี้ยวขอไปหาที่นั่งที่เนี่ยขึ้นไปกุฏิหลังน้อยห้องเดียว มันมีนกชนิดหนึ่งเป็นนกหางยาวๆหากินตามสมทุม,ม ANG, เครือไม้ภาษาบ้านนอกมันนกกระแต่ลอกจอกมันจะห้องกอกกอกกกกกง่ามมันจะเขานอนกับง่ามมันจะออกมันเข้านอนพุกวันในสมทุมมันจะร้องกกกอกกกกกกกมันเรียกคู่มันทุกวันเราก็เคยเห็นวันนั้นมันก็ร้องแล้วมันพบค่ำมืดแล้ว อขึ้นไปนั่งสมาธิดีกว่าไปเดินไม่ได้ไม่เห็นสมัยก่อนไฟฟ้าไม่มีถ้าขึ้นไปนไ่ก็เป็นนั่งม้วนขาลงอย่นยังม้วนขาไม่เสร็จเลยเนี่ยเ๊บเขาไปรหลดบาทเดียวมันก็มีสติรู้อยู่ว่ามันเป็นนี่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 นนเราย่อมมีสติเข้าสมาธินี้ได้ตอนใหม่ๆมันเข้าเราก็รู้อยู่เต๊บโหลดพวกปานอัดพักตูบาทเนี่ย เกือบบาทเดียวแล้วเลยข้างนอกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยไม่ใช่หลับตื่นอยู่ภายในที่ว่าเอกาที่ภาวาคาโตร,รู้เด่นอยู่อันเดียวอยู่เนี่ยแต่ไม่ออกมาตัดผวังอันอื่นหมดเลยเข้าไปอยู่จุดนั้นไม่รู้จักว่ามันนานหรือมันช้าขาเนี่ยที่เดินมาปวดทั้งวันนี่ไม่รู้มันไปไหนมันหาย ไม่รู้นานเท่าไหร่หูได้ยินเสียงใหม่ขึ้นเสียงดังกอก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 เสียงนกอันนั้นมันร้องแล้วก็เริ่มได้ยินเสียงไก่ขันรู้ได้เลยว่านี่เวลาเชา้าไม่ใช่กลางคืนเมื่อหูก็ได้ยินอันนี้จิตมันก็ออกมารับรู้ภายนอกเออลำดับเหตุการณ์รู้ได้เลยว่าตอนเรานั่งง่วนขาลงยังไม่จบเนี่ยมันก็สงบ ตอนนั้นนกตัวนี้กําลังเข้าที่นอนเดี๋ยวนี้มันกําลังจะออกหากินแล้วเป็นวันใหม่แล้วไก่มันก็ขันลืมตาขึ้นก็เริ่มสว่างเวลานั้นไม่รู้จักว่ามันมันมันช้าหรือมันเร็วมันสั้นหรือมันยาวเนี่ยมันจะรู้เองว่ามันเข้าอย่างไรมันออกไปอย่างไรอันนี้ยังไม่ใช่วิปัสนา แต่มันเป็นสมถะมันเป็นได้มันก็นเสื่อมไปได้ให้เรารู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ถ้าทำบ่อยๆก็จะเกิดการช่ำชองยานอันนี้เสื่อวายานของสมาธิยานของสมถะยังไม่ใช่ยานของวิปัสสนาทีนี้ถ้าอยากให้มันเกิดยานตัวนี้ยานวิปัสานี่จะเป็นไปเพื่อความรู้แจ้งไม่ต้องห่วงเรื่องสงบ จะสงบก่อชันงไม่สงบก่อชันงคิดมาเลยเอินมันมาโลดยิบมาวาชันมาคืดวาันคอยบร่ได้ซื้อเพราบาดดอกวาชันแต่อย่าลืมรู้ตรงนี้ตั้งใจรู้อย่างเดียวนั่งแกจะคิดอะไรมาก็รู้อยู่ในอนาณาาตสติเรายัางไม่ได้สวดเราจะสวดวันนี้ตอนเย็นข้อที่เจ็ดว่า จิตสังขารังปฏิสังเวทีอัสปะสามีติสิขติภิกษุนั้นทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะอยู่ซึ่งจิตสังขารหายใจออกหายใจเข้าคือรู้ความคิดมันจะคิดอะไรรีบคืนมารู้ตัวคิดผู้คิดกับผู้ที่คืนมารู้อาการคิดอันเดียวกัน ต่อไปเมื่อรู้เข้าใจก็จะรู้ว่าอันคิดนี้มันก็คิดเองมันอันผู้คืนมารู้นี่ก็รู้อันตัวเดียวนี่หละถ้ามันคิดเรื่องจะไปโน่นไปนี่พอกลับมารู้มันก็หยุดแล้วเมื่อว่ามันคิดอยากจะกลับไปบ้านคิดปั๊บรู้ปั๊บมันไปหอดทันประดูมันก็หยุดอยู่ตรงนั้นมันคิดอีกก็รู้อีกใหม่ๆนี่มันจะคิดมันจะดับ คิดแล้วมันจะดับคิดแล้วมันจะดับคิดแล้วมันจะดับถ้าเรารู้ทันเท่าไหร่มันก็ดับไว้เท่านั้นตรงนี้จะเริ่มเห็นว่าอ้าวมันเกิดมันดับนี่เป็นญานหนึ่งของวิปัสนาญาณเขาเรียกว่าอุทยพยายญาณญาณความรู้เห็นการเกิดการเกิดการดับเมื่อรู้ทีเข้ามันเกิดไม่ทัน เห็นแต่ดับวับวับลงไปเพราะว่าจะโผล่ขึ้นมาทานนี้รีบเข้าไปรู้ก่อนนะครับก็ดับวับเข้าไปอีกดับทีเข้าไปอีกตัวนี้จิตใจจะกล้าขึ้นมาไม่กลัวความคิดยิ้มอยู่ในใจเลยโอยากจะให้มึงคิดมากกว่านี้กูรู้มึงแล้วตอนนี้จะยิงพยองสักหน่อยรู้ดับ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 ก็จะเห็นเป็นอีกเขาตั้งชื่อมันว่าพังขายานพังขา มุปสนายานยานตามเห็นความดับลงดับลงดับลงเห็นความดับลงดับลงดับลงแห่งความคิดนี่ mm. ก็จะเกิดกลัวขึ้นมาไม่ใช่กลัวตายกลัวจิตกลัวใจกลัวกิเลสตัณหากลัวสังขารตนเองเนี่ยโอ้มันเก่งปานนี่ไปตาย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 ต,าตาจะจะเกิดพยาตูประธานญาณขึ้นมาอีกละหลายซื้อขึ้นอย่างนี้ มียานปรากฏรู้ขึ้นว่าน่ากลัวที่สุดเลยน่าน่ากลัวในเรื่องเหล่านี้ถ้ามันคิดชั่วก็น่ากลัวคิดไปเรื่องกรรมนี่สั่นสะท้านไปทั้งกลัวเลยแอบอุย้ยเป็นตย่ยากอันนี้ผ้าเกิดผ้าตายกลัวที่สุดก็คือถ้ามันจะคิดไปเรื่องกรรมเนี่ยมันจะเกิดเสียแวบในใจน่ากลัวเหมือนงูพิษตรงนี้จะจ้อง ฟันกันสนุกสนานแต่ก,ก็นหน้ากลัวไปด้วยระวังไปด้วยต่อมาก็จะเกิดเห็นโทษของสิ่งเหล่านี้อะไรอะไรมันโทษทั้งนั้นเลยหลงเข้าไปยึดไม่ได้ก็เกิดอาทินวะขึ้นมาอาทินวัยยานขึ้นมายานที่เห็นโทษเห็นภัยแห่งวัฏสงสารเห็นโทษของสังขารที่มันปรุงมันแต่งมันหลงไปนี่ตอนนั้นก็จะเริ่มหาทางออกจากสิ่งเหล่านี้ มุนจิตุกรรมยตาญยาณขึ้นมาคือมีความรู้อยู่ในตัวในใจในี่ตลอดว่าจะหาทางออกแกกมันอย่างไรที่นี่อยู่ต่อไปไม่ได้ช้าเท่าไหร่ยิ่งไม่เป็นการนานเท่าไหร่ยิ่งไม่เป็นคุณไปพุน่นในบ้านในพุ่นนี่บ่ได้อยากได้จากเม็ดหูทิบตาทิบขีเดียดทั้งบานี่ไปพุน่น อันนี้เป็นเป็นเป็นป,นปนานฝ่ายที่ที่อบรมปัญญาเรยกว่าปัญญาภาวนาทั้งหมดระหว่างทานศรรีลภาวนามันมาพ่อ,อกันอยู่นี่พรม,มจัจารย์ของเรานะ่ยโยมก็เหมือนกันพระก็เหมือนกันมาขยี้กันอยู่ตรงนี้เกิดความกลัวขึ้นมาแล้วก็เกิดเห็นโทษมันขึ้นมาเกิดอยากจะหาทางออกมันขึ้นมาไม่มีทางออกจะทําอย่างไร จับคืนเอาสังขารนี่แหละมาดูไอ้ที่มันพุงมันแต่งนี่แหละเอามันมาดูใหม่อีกปฏิสังขายยานเนี่ยเอาขึ้นมาอีกเอามาคิดเอามาดูเอามาเล็งเอามาแลมันมีอะไรล่ะมันไม่มีทางออกมันมีแต่มันนี่ดูไปดูมาก็จะเริ่มเข้าใจว่าโอ้มันเป็นธรรมดามันเกิดแล้วมันกระดับมันก็ผ่านไปผ่านไปกลัวก็เท่านี้รักก็ทถานี้ ต่อมาก็เลยเห็นความคิดนี่ผ่านไปเหมือนลมเหมือนแรงธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่มีความหลงเข้าไปยึดไปถือว่าเจ้าของคิดเจ้าของเป็นผู้ดีเจ้าของเป็นผู้ชั่วเจ้าของเป็นคนที่เจ้าของแห่งความรักแห่งความชังตรงนี้จะวางเฉยๆถ้าคือคนงูอ่บา่าในมหอดน,นี่โง่เป็นจุโลเจรเอ,อยู่หัดนี่คนอื่นมาเห็นก็หาว่าเราใจจืดใจดำเขาไปอีกเขาไม่รู้ เขาเอาอยัางมหา,าห้สซว่าห้พ่อนอ่อยอินดีจังสันจังสียงองูก็บรเวนได้เห็นีนมหอนี่มันก็เป็นยานเอกแบบหนึ่งรู้เฉพาะตนเองสังขารุเปกขายานวางเฉยในสังขารทั้งหลายทั้งปวงความคิดก็คิดไปเหมือนลมเหมือนแรงผ่านว่าให้ผ่านไปคนเดินมาว่าดีๆเขามาสรรเสริญยกย่องกับพระโจโลซืออยู่บวบาดีน้ำเขาเขื่อน เขาด่าหัวห้ผู้อื่นเขียดแท่นก็มีเจ้าของพปยังบ้านไปเขียยน้ำก้นมูอมันจะเป็นโจโรโจโรโจโร,จรไปอันนี้ก็เป็นญาณอีกหลังจากนั้นก็จะมีสัจญานุโลมมิขาญาณเห็นอะไรก็ค่อยไปตามความเป็นจริงของธรรมชาติกฎเกณฑ์ของธรรมชาติมีความเห็นอนุโลมตามกับความเป็นจริงอันนี้เป็นทุกข์อันนี้เหตุให้เกิดทุกข์มันแม่นข้อพมพระพุทธเจ้าบรสิสันต์สเนียวคัน เอาไวาา้อ่านางฟังเทศบัดเหมือเพิ่น,นี่มาฮอนเนี่มีแต่แนวเทศให้ฟังบัเห็นต้นใหม่ก็เป็นต้นใหม่เทศคือมันกลายมาเป็นศีลกลายมาเป็นธรรมกายมาเป็นเครื่องสั่งซ้อนจิตใจไปหมดเลยอันนี้อัรถกถาจารปุงสศัพท์มามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เมื่อเราทําไปเราก็รู้เองไม่ต้องรู้จักชื่อมันดอกนี่ฝ่ายปัญญาแต่ฝ่ายสมถะฝ่ายสมาธิฝ่ายสงบ ก็มีรังกลาวมาห้าอันนั้นทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในการเจริญอานาปานาสตินี้ได้ง่ายที่สดุดสองอันที่เล่ามาเมื่อวานการเป็นผู้มีความสุขและก็มีฤทธิ์มีเดชนั่นเป็นฝ่ายของสมถะแต่ฝ่ายที่จะมาถึงเก้าอันที่พูดนี่มันเป็นอีกแบบตัวนี้ไม่ได้ใช้สมาธิไม่ได้ใช้สตินน้อยใช้สติมาก อะไรมารู้รู้ไว้ก่อนรู้ไว้ก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญญาเวทนาวิตกความคิดทั้งปวงไม่ให้มันผ่านไปเปล่ามันจําอะไรมันคิดอะไรรู้มันไว้รู้มันไว้นานๆเข้าก็รู้ว่าโอ้มันเกิดขึ้นอย่างนี้มันตั้งอยู่เดี๋ยวนี้มันดับไปแล้วอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาอีกแล้วอย่างนี้จิตจะมีสติมากขึ้นสมปััญญะมากขึ้นก็เป็นสมาธิเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสมาธิอีกแบบหนึ่ง บางทีท่านตั้งชื่อมันแปลก,ปลกท่านบอกว่าอนันตริกะสมาธิสมาธิที่ไม่มากสมาธิที่ไม่น้อยสมาธิที่ไม่หมดสมาธิที่ไม่สิ้นมีอยู่เคล้าเคลียอยู่ตลอดจึงเรียกว่าอนันตริกะสมาธิต่อกันไปไม่มีช่องว่างไม่จบไม่มากไม่น้อยเราได้ยินพระท่านสอนอยู่หรอกสมาธิมานันตริกษัญญะ มหุสมาธินาะเตนะสมโณนะวิชิติอิธรรมปิธรรมเมรตนะังปณีตังเหตนะมนแก้เจแก,จกไตบาเอาเงินมานะ่มันกระสอนอยู่เจ้าของกระสวสดให้เจ้าของฟังอยู่ไม่มีสมาธิใดทำใดเสมอเหมือนอนันตริกสมาธิสมาธิมานันตริกันยมหุสมาธินาะเตนะสมโณนะวิชิติอิธรรมปิสวสดอยู่เรื่อยอยู่ดอก เพื่อนก็สอนอยู่สมาธิชนิดนี้ดีกว่าเข้าไปในฌานลึกๆคือรู้อยู่ตลอดซึ่งความคิดความรู้สึกนึกคิดต่างๆจิตจะค่อยปล่อยจะค่อยวางยานก้าวประการนั้นไม่รู้จักชื่อมันก็ตามแต่มันก็จะไล่กันมาเป็นลําดับเพียงแต่ว่าเราไม่รู้จักชื่อเป็นภาษาบาลีแต่ความรู้สึกตัวจริงๆเรารู้จักเหมือนกันกับน้ําถ้าไปถามน้ําเอาไปถามเขมนว่าเมันหยั่งเนี่ย ขมเมนก็นสิบว่าตึกนัดนตัวขําไปถามคนเล่าว,ว่านา้าถ้าไปถามแขกอินเดียว่าปลาหนีเห่าถ้าเอาน้ําไปถามแขกอลับว่ามวยหยาไปถามพี่น้องชาวจีนวบาจุย้ยเอาไปถามฝรั่งว่าวอเตอร์ขี้แทกกับน้ำหล่ะจังไม่หยังเขามาถามฮาวฮาว่าน้ำฮาก็บบจักคือกันแต่เขาก็คงจักอยู่นะเหมือนกับยานที่เล่ามาเนี่ยเราพูดไปก็ลืมไปมันเป็นภาษาง แต่เราจะรู้เองถ้าเข้าไปตรงนั้นลองหัดร,รู้เข้าไปรู้เข้าไปรู้เข้าไปนี่ก็จะเห็นความเกิดความด,ดับดับลงดับลงดับลงไม่ต้องหูจักสังโออันนี้อุทยพยา,ยานละโว้ยโอ้นีพังคานุปศนายานะโว้ยโอ้อันนี้พระตูประานญายละโว้ยนี่อาทินวายาละโว้ยอกหูจักรยาขหัวมันหนักว่าใจเหตุเป็นผู้หูมันขึ้นอย่างนู้นหูนั่งจ้องจอหูนอนหูเดินหูอยู่นี่ เพราะมันคิดได้ตลอดเราก็รู้มันได้ตลอดมเมนว่าสิไปยืนเมื่อคํำแอวตักจะฝีงแดดดูฟังสาตะกอนยังใส่คือคาค้มันบริวารตัวมันเอาอยูจังสันกลมเกิดโอ้มันอยู่จังสันรู้เข้ารู้เข้ามันก็เกิดความรู้ที่ชํานาญขึ้นเอาพูดไปพูดมามันก็สว่างฟ้าสางเอกอย่างเก่าเมื่อใหม่คือเก่ามันจะมีปัญหาอะไเป็นปีใหม่ปีเก่าเจ้าว่า วันที่หนึ่งมกราก็คือมื้อนีแหลวตะเวนขึ้นมันก็แจ้งแต่วันตกดินวันที่หนึ่งมกรามันก็ค้ำเหมือนเมื่อวานนี้แหลกมาสมมุติกันว่าปีใหม่ปีเก่าจริงๆแล้วเอาเหมือนที่ท่านสวดเมื่อเช้านี้ได้กำไร อตีตานานวาขมายนาปฏิกังเทอนาคตังยาตติตามบะฮีนันตังอาปตานจานาคาตังคนบว่าอย่าคำนึงถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วด้วยอะไรทั้งหวานชื่นคืนขมระทมทุกข์ของปวงจิตที่ผ่านมาเหมือนสายน้ำที่ไหลไปแล้วไม่ยอมหูนกลับคืนมาอย่าห่วงใยถึงอนาคตยังมาไม่ถึง เพราะเราไม่สามารถจะรับประกันกับตนเองได้มืออื่นนี่สิมีบอมันเป็นสมับสบอจังน้อยนี้ว่าสัเ่เพจึงบอกว่าไม่พึงํำนึงถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัทธัถะวิปัสสติอะสังหิรังอะสังกุปปังตังวิทร,รมามโพูหายเย ผู้ใดเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนนอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง้มคลอน,อนแคพนพึงพ่อคูณอาการเช่นนั้นไว้คำนี้มีความหมายลึกซึ่งอะไรละ่ะคือธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้ามันเกิดดูดีนี่ธรรมนั้นแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างจึงเรียกว่าธรรมอารมหันใจเขานั่นก็ธรรม ลมหายใจออกนั่นก็ทำหนาแม่มาแม่อยู่นี่ตั้งแต่เกิดจนปานนี่บ้านเดียวเศร้าเมื่อยจะเขื่อนเฉพาะหน้านี่ผู้มันเขาทังว่าเห็นทมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอยู่นี้ก็หันใจอยู่นี้อยู่หันก็หันใจอยู่นั้นไม่งอนแง่งคอนแข็งพอกพูนอาการที่รู้อย่างนั้นไว้ความคิดเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้รู้มันขณะนี้ความคิดปัจจุบันนี้ถ้าอย่างนี้ ก็จะเป็นผู้เข้าถึงปัจจุบันธรรมอดีตก็ไม่อยู่อนาคตก็ไม่อยู่ชีวิตจริงๆอยู่ในปัจจุบันนี้ไม่ได้อยู่ที่อดีตไม่ได้อยู่ที่อนาคตเมื่อมาถึงปัจจุบันเห็นได้อย่างชัดเจนก็จะไม่มีความทุกข์เพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราไม่ค่อยจะอยู่กับปัจจุบันนั่งอยู่ใ่ฝุ่นคืดเมื่อบ้านคืดไปหาปิกายปิกรผรคืดวิ่งสาดหนาผมก็มีเดียวเนี่ เจ้าของนงังจนเถือนอยู่นี่มันหลักหนีจากทีนี้ถึงบทสรุปอีกบทหนึ่งถ้ามันคิดมากก็ว่าอเชวากิจมาตับปังโกจันยามะละนังสุเวนะฮิโนสังกลันเตนมหาเซเนนมาจุนามืออนีสิตายกะโบฮูวาจันจักสิตายเหมื่อนไหนไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ว่าความตายจะมาถึงแม้พรุ่งนี้ เพราะเราไม่สามารถผัดเพี้ยนกับพระยามัจจุราชผู้มีเสนามากได้เพราะฉะนั้นผู้ใดเป็นผู้ไม่ประมาทเอวังวิหาริมาตาเปิงอโหรัตมตันทิตังตังเวพระเทกรตโตติสันโตอจิกเตมุนีงุนีเจ้าผู้สงบก,กล่าวเรียกบ,บุคคลผู้มีความเพียร ไม่เกียริค้านอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนว่าชีวิตเขาเป็นอยู่ได้แม้เพียงคืนเดียวราตรีเดียวก็มีค่าอย่างน่าชมโยจะวัชตังชีเวทุสีโลอสมาหิโตเอกาหังชีวิตตังเสยโยสิรวันตัสสชายจิโนมีชีวิตผ่านมาร้อยปีแต่ไม่มีคุณมีค่าไม่รักษาศีลไม่พัมเพียนภาวนาเพียนเพ่งพิจารณา สู้ชีวิตวันนี้คืนนี้เพียงวันเดียวไม่ได้ประเสริฐกว่าขันเป็นผ้ากันตายมือนี่นั่งสลาบอยู่นี่มีผู้ใดมอยแล้วแม่งมับลงไปนี่บบไปนรกไอนี่ไปสวรรค์ต่ำสุดคือไปสวรรค์หรือสามันที่สุดไปสู่ความเป็นมนุษย์ในตระกูลที่ดีงามพรั่งพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติสำหรับวันนี้ เันว่าร้อยปีที่ผ่านมาไม่มีศีลไม่มีการเพียนเพ่งภาวนาวันนี้วันเดียวเอกาหั่งชีวิตตังเสออยโยเสออยโยไปวันดีกว่าชีวิตเพียงวันเดียววันนี้ประเสริฐกว่าศีลวันตัศชาย,ยน,นถ้าหากเขามีศีลถ้าหากเขามีฌานคือการนั่งเพียนเพ่งอย่างนี้ เพราะนั้นเจ็ดวันของเรานี่มีค่าที่สุดในจำนวนสามร้อยหกสิบห้าวันของหนึ่งปีเอาบ้านนี้แต่เฮ้าต่างอกตั้งใจเวลาเฮ้าสิเบิดแล้วได้มาหอนมือนี่จิตใจขึ้นหลังแล้วได้คันผูดด้ใดมาแต่มื้อแรกมีแต่สิคือฮอดความหลังแล้าบาดนี่มันเมื่อหนาเบิดแหลวเบิดบนไปแล้วขึ้นหลังไวๆบได้บาดเนี้ยคือเทนหน้าพอ่อน้าแม่คือปอดผู้ตายเสียดายผู้ยัง่ง ขันฟูได้นั่งสงบสงสารหอนยาคูโอ้ยเพิ่นหลุดบวชเลื้งเออเออซื่อๆบอสงบบอจังยางบ้นไปเวียนมาจังไปจังสั่นจังสี่ไปหุ่นด้บาตเพราะฉะนั้นบัตนี้มันอยู่ตัวแล้วนะกายก็พอดีแล้วกินข้าววันละครั้งเดียวนอนกับดินกินกับหญ้านี่กายมันลงตัวแล้วฝึกมาสามวัน จิตก็กําลังจะลงตัวแล้วย้อนคืนหลังแล้วเริ่มจะจําบาปเก่าเริ่มจะจําบุญเดิมขึ้นมาแล้วจังหน่อยเพิ่งจะหาจกองหน่อยนะครับใบอยากไปหาท่านแต่ตัวหันมันหากเป็นเองจิตใจอ่อนคืหรอบฝ่ายหลายหลอกมากไหมใจให้ไใสคือหนามอโนมาว่างไงมันสมีบาา่ให้หลายห้อยหอมโฮมเมื่อจิตใจแจ,จ่มใสเบิกบานบุญทั้งหลาย คุณงามความดีทั้งหลายจะไหลหลั่งออกมาเป็นปุญญาพิสันทะท่อทานแห่งบุญคนโบราณปัญจวาใจไห้ไ่ใสคือนา้ำอโนมาว่างไงแแพงเอ้ยมันซิมีบ่อให้หลายห่วยหอมโอมหมายก็ว่าเมื่อใดจิตใจเราไม่คุณมัวมันแจ่มใสเหมือนน้ำความดีความงามอื่นเหมือนห้วยเล็กห่วยน้อยจะไหลลงมารวมอันใดก็เป็นบุญเบ้ ขันใจจำใสเบิกบานสงบแล้วโอ้ยไปกินน้ำอ่อนเพิ่นต้มอยู่ฝนสิกุ้มเพินน่นมโนลูกหลานมาอดตาลับขับตาน,นอนต้มน้ำอ่อน,น,หอนให้แม่ไงพไ่อไงกินบ่เมนสิเอาบุญเบิดป๋าพา่อไ่แม่ไงเระบอกมันคิดไปเองบา้านนี่มันใสขึ้นน้าอโนมาว่างไงบุญเล็กบุญหน่อยเห็นเกิดขึ้นเบิดผู้มาจังหันมันสอนเลี้ยวบางหนา้าพ่อนําตาลังน้ำตาไหล ผูลงคนทุกๆกถือกระติบเขาเหียนเหียนถวยต้องหล่อบองหน่อยใส่มากขันแม่เล่ารวยกว่านั้นเล่าคือเสือเอาเนี่ดีมากหลายกว่านั้นหลาเอ้ยเจ้าสมามีบุญมีกูไปเห็นคุณงามความดีของผู้อื่นกันนี่มันอยู่ที่ใจถ้าใจคุณมัวเร่าร้อนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ตนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ผู้อื่น มองแต่โทษของคนอื่นมีแต่เรื่องที่จะก่อกรรมทําเข็นก่อเวรสร้างกรรมให้ตนเองและโลกนี้ให้เร่าร้อนเพราะฉะนั้นเข้ามาวันที่สามที่สี่นี่ใจเจ้าเริ่มใสใสเล้พอใหญ่ไม่ใหญ่เอ้ยบุญสิเกิดได้เหมือบุญเกิดคักไหลออกทั้งตาคนได้บัดนันง่งหายคนนั้นนั่งไปนั่งไปคอยเงียงไม่ใหญ่อันหนึ่งยื่ดีๆลูกข้นยืนไห้เวอเวอเว้เขน ให้ย้งเลยไม่ไงหายใจยาวๆเห็นบ่เมื่อวานนี่บุญเกิดบริถานน้ำมูไฮเบอร์เบอร์ขึ้นมันมาเป็นความโมได้อันนั้นความดีมันไหลออกมาใจอ่อนนี่เป็นใจบุญใจแข็งกระด้างใจบาปอันน,นั้นเพิ่นนมันอ่อนแล้วมันยังเสียคอยหน,น,นุ่มนวลมุทุตังจิตตังละหุตังจิตตัง จิตนุ่มนวลจิตอ่อนโยนจิตเบาโปรง่งหายเครียดหายกังวลอยากได้บุญน้ำพ่นหน่อยอกหน่อยใจยก็สร้างมันดอกจื้อไว้ได้ขันมันสิไหยายเยสุไปไห,ห้น้ำมันด้เยสุไปซอยมันห้หลา,ายแต่วันมันสิไห้เท่าเทไรแห่งห้เป็นเขาปัสสาวะคอยนี่แล้วแห่งโตการห้เก่งแต่กิน้นางสมาธิที่ห้เบ้ดมือ มันคือเห็นบาปเจ้าของแนะ่คือเห็นแม่นี่ที่มันขักหลายจะแมนดีหลายแม่นี่ยวไอเอาอีอย่างเนาะไปตอบคุณแทนคุณเล่าจะให้เล่ามาปฏิบัติทำคือเฮาเด้ฝ้าห้องซื่อเจ้าของห้คือถอนแม่ปสปัวตายแท้แต่แต่เป็นบาวปสันซื้อเรากินขวดละวใพันหาพันบ่เห็นคือถอนแม่จจกเชื่อไปเข้าคับเข้าบ,บ,บาหมดทีละหมื่นสองหมื่น คำเดียวกับยกอยาโอ้ยไหเมกูกินน้ำเด้เอะกับบกขึดมันมานั่งบวชนั่งสมาธิไปสัน่นกินข้าวเมื่อเรือมันนั่งคึดหอดพันเดินจงกรมไหม่พ่อมากรอกดึกหัวเจ้าของขึ้นอย่างน,นตะกี้สั่งมนบกขึดหอดพันใจมันแข็งกระด้างบ่งมีหูหอมทำเดินจงกรมไปฟ้าร้องตึง้งใจอ่อนโย่โอย้ยแม่กูขึ้นจะคึดหอดหลูกนอกได้ยินเสียงฝา่าห้อง โงมือข like so it so ึ้นนบสาสุดเอออยาให้แม่ผู้ขาขึ้นหอนผู้ขาเด้อให้ผู้ขาขึ้นหอนแม่ผู้เดียวย่านแม่ทุกขึ้นหอดเจ้าของเพิ่นบบเดฝึกหัดขึ้นห้องวัดสันเข้าได้ฟึกหัดขึ้นหอดกับสิพ่ออดได้ขึ้นผันฟ้าสิอดได้ผันห่างเจ้าของขื้ไปขึ้นมาเม่ขึ้นสัวตายเทละบัดเนนหน่อยมันยินอาหารหยวดเนินพันน้องอาจารย์ให้เห็นอย่างเราอ่ะ คอยเป็นวัดตัววัพปัจจุบห้ยังไหว่าสันปตัวเขาฮันนาลีเซนดวงตามันเป็นจิตใจเฮาอ่อ,อนโยนแล้วมันจะเห็นบาปเห็นบุญจังหน่อยก็ปีนถงทนตี้ไม่ใหญ่พเพิ่งมีคารดเมื่อบานบอนอยากทำบุญนั่นอยากทำบุญนี่ก็อดเอายาสุ่านหลายมันจะเบิดคตคารกลเสื้อห่อนมือเพิ่นทักเป็นไดบุญมันเกิด อันมือสองมือหันมิแต่ยอยากหลักเมือ่อบาปมันมายังแห้งกำลังมันยังแห้งอยู่โอ้ยมาหลงสังมาหลงมานํ้ำมูแถวนอกเนี่ยวัดสันบานกะไกอยากหลักเมือ่อขันไปหามืออื่นมือหือนี่พญานมันเบิดมาทีมันสิจบหนีจากสิได,ด้มือ่อหนีจากมูเลีเ้ยวบางู้นันก็เป็นตะเกิดหอดเลี้ยวบางผู้นีก็เป็นตะดี คือบังพีบังน่องบังลูกบงังหลานบาดนี่ข้าเจเ้าจกมาาม็มีเวียกข้าเจ้าก็มีงานปาถิมเบิดไล่ละถิมเวียกเกาการหลังไม่หนุ่งไม่ยากบได้รับได้นอนน้ำเผาหวดนทั้งเครื่องหวานเครื่องสมบไม่หายขาดแค้นหามาหายเห้ากินพวกไปเสื้อคุนตาตีตาล่านไปเติมเดิมนเมืองอุดรเมืองสกลกบพ่อบาดนี่ไปเมาสตลาดเขา อยากให้ยุไก่ว่าลินเด้ไก่พูดเด่นเดมมึงคือจะบุอึดพวกพักนั่งอ,างอ่านหนัมาทาั้งนี้ผัดอึดบาตรจ้างสรนแล้วมันถักเป็นมาพ่อย่ำเถาบุญเฮาตั้งแต่เกา่าตั้งแต่ยังนุ่มหน่อยมวดตะเลนหวนหี้เถาไก่สิตายผัดเศร้า่งเศร้าย่หาบุญหากุศนไปแล้วได้บาดเนี่ยแต่โบเห็นหุ่งก็ซักไม่กันเถามาก็อบอกเป็นยังดอกสานจังตาดี อ้าวบานันนี้หนึ่งโมงห้าหกนาทีสมควรแก่เวลาฟ้าสางแล้วตั้งอกตั้งใจเลิกกันไปพักผ่อนข้อความเจริญงอกงามในศีลในธรรมสัมมาทิธิอันถูกต้องจงบังเกิดมีในจิตในใจอย่างงอนแงนองคอนแคลนมีจิตใจสะอาดสว่างสงบพบมักคาอันบริสุทธิ์และสดใส เสกชีวิตด้วยมันสมองมือสองข้างให้เจริญรุ่งเรืองโชดช่วงดุดดังดุไฟส่องทางชีวิตของท่านไปสู่ความสิ้นทุกข์โดยทั่วกันทุกรูปทุกองทุกทันทุกคนเธอ